สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม คลิปนี้แซมมาแนะนำรีโว่4ประตูตัวเตี้ย 2 คันนะครับ ท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ ลงมาเหมาะแหมะเหมาะแหมะนะ รีบมาถ่ายให้ดูก่อนนะ จริง ๆ มันตกไปแล้วล่ะ นี่เบาแล้วนะ เดี๋ยวแซมพาไปดู 2 คันนี้นะ สวยๆ ทั้ง 2 คันนะ เป็นปี 19 นะครับ ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดารุ่น E นะครับ ตัวรองท็อปหลังคาแคลรี่บอยทรงเสมอหัวเก๋งนะ นี่สองคันนี้เลขไมล์น่ารักนะครับ เลขไมล์60,000เท่ากันทั้ง 2 คันนะ เปิดราคาไปเลยครับ 398,000 บาทนะ ทั้ง 2 คันนะ มาเริ่มคันแรกก่อนนะครับผมมาดูสวยๆนะ3ทั้งนี้นะครับนี่นะดูหัวน็อตอะไรต่างๆ สวยไหมรอยอาร์คอะไรสวยนะครับ สติกเกอร์ใสๆนะครับ ดูหัวน็อตสวยครับ โลโก้โตโยต้านะ นี่ตัว R นะ สวยงามนะครับ อ่ะ ให้ดูเนี่ยสวย คานไม่เงานะครับ ตัว R นะ mark อะไรต่างๆ ครบนะครับ สติกเกอร์ตัว L นะครับ นี่ เนี่ยสวยครับ ดูฐานแบตเตอรี่สวยนะครับ คานไม่เงาเลยนะครับ October 19 นะครับ สติกเกอร์มกนะครับนี่สวยงามนะหัวน็อตสวยนะครับผมมาอ่ะปิดก่อนนะครับอึ๊บยางขอบ 16 นิ้วนะครับ ของมิชลินนะ คันนี้นะ ปี 2021 นะครับ ยางคันนี้นะ ปี 2021 นะ เราดูเบาะคันนี้สวยมากเห็นไหมพลาสติกตรงนี้ไม่แตกเลยนะครับ แล้วก็เบาะผ้าเนี่ยไม่ถลอกไม่เป็นขุยนะตึงอยู่เลยนะกุญแจรีโมทก็ครบด้วย 2 ชุดนะครับ เลขไมล์60,000 กิโลเมตร เลขไมล์น่ารักมากนะครับ นี่เข้าสู่ทางต่อไปอีก 8,000 กิโลเมตรนะครับนี่ชัดเจนนะ สวยๆ ซอกประตูสวยกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเนี่ยฝนตกอยู่นะ mark สวยเห็นไหมเนี่ยสวยงามนะซอกอะไรต่างๆ สวยนะครับให้ดูเนี่ยสวยนะเห็นไหมสวยสวยเลยนะคันนี้เป็นเกียร์เดินหน้า 6 speed นะวิทยุก็มาตรฐานนะครับ CD USB นะมาตรฐานเลยนะครับ ดูม่านบังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลย สวยมากนะแล้วก็ดูลูกกระบะเห็นไหมนี่สวยงามนะเนี่ยสวยนะครับนะไปต่อนะให้ดูชัดเจนนะ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบๆนะครับให้ดูเนี่ยสวยงามนะ ผ้าหลังคายังสวยงามอยู่เลย เบาะคนนั่งด้านหลังสวยเลยนะครับ ดูคัสซีเนี่ยดูดีนะเห็นไหมดูคัสซีนะครับ มา ก้มดูเนี่ยสวยงามนะ เป็นรุ่น E นะครับ รุ่น E คือตัวรองท็อปนะครับ ตัวรองท็อปนะ มาดูแม็กไลเนอร์ของโตโยต้ายังสวยงามอยู่ ล้างแล้วเดี๋ยวรับรองว่าหล่อแน่นอนนะครับ ดูตะเข็บเขาสวยไหมเห็นไหม1 จุด 2 จุด นี่อีก1 จุด 4L แล้วข้างล่าง2 จุดนะ ฝั่งนี้เห็นไหมเหมือนกันเป๊ะสันคมกริปนะครับ2 จุด 4R แล้วก็2 จุด เห็นไหมตรงกันนะครับ ต้องหน้าตาเหมือนกันเอาง่ายๆเลย หลักการง่ายๆนะครับ มุดดูแหนบ เพลาล้ออะไรอยู่ครบถ้อยเสียขาวจั๊วะ นะครับ ดูสวยงามนะ แล้วดูลูกกระบะโหสวยมาก ลูกกระบะสวยมากนะครับ สวยมากนะครับ ให้ดูเนี่ย ชัดเจนนะ แล้วดูกรประตูเนี่ยไม่เคยไขเลยเนี่ยเห็นไหม สวยงามนะครับ สวยงามเลยนะ ซอกประตูนี่ไม่เคยแกะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูเห็นไหม เนี่ยซอกเขาเนี่ยสวยงามนะครับ ให้ดู นี่ เกะก็มาตรฐานไม่มีอะไรนะครับ ดู ถุงหุ้ม ตัวคู่มือเนี่ยยังไม่แกะเลย ปี18ไอ้ปี19นะครับ กระบะนั่งตอนท้ายมีหลังคานะ ดีเซลนะครับอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิม ภาษี 4 ประตูนะครับ ตอนนี้ 7,155 นะครับ ในนามบริษัท ถ้าบุคคลธรรมดาก็ประมาณ 3,500 3,600 นะ ไม่ต้องตกใจนะ เราจะลดลงเรื่อยๆนะครับ โอ้สวยอยู่เลย นะครับ สวยเลย แนะนำนะครับ คันนี้สวยมากนะครับผม 4714 นะ มาต่ออีกคันนึง คันนี้ก็ไม่60,000นะครับ สวยเหมือนกันให้ดู ฝาประโปรงสวยเหมือนกันเลยเห็นไหมสติกเกอร์รองยางหรือว่าตาไก่ นะครับ เนี่ยสวยเหมือนกันซอกต่างๆเห็นไหมสวยนะครับ นี่นะนี่สวยนะครับ แก้มเกิมสวย ฐานแบตเตอรี่ไม่สนิมเหมือนกันคานไม่เงา ตัว L เนี่ยเห็นไหม เนี่ยสวยเลยสติกเกอร์หม้อน้ำ ตัว R เห็นไหม เนี่ยสวยนะครับ ไม่เงาเลยนะครับ แก้มก็สวยนะครับ โตโยต้าโลโก้ต่างๆนะครับ ซอกตัว R ชัดเจนสวยงามนะครับ มา ให้ดู นะครับ คันนี้ยาง ดันลอปปี 24 ยางจะใหม่กว่านะครับยางจะใหม่กว่าขอบ 16 เหมือนกัน แต่แซมบอกก่อนคันนี้ต้องมีเก็บชิ้นงานเนี่ยมีสะโพกหลังขวา เนี่ยคือเนี่ยต้องเก็บชิ้นงานนะ เนี่ย ต้องมีการเก็บชิ้นงานนะครับผม มา เบาะคันเมื่อสักครู่ดูดีกว่านะคันนี้มียุบเล็กน้อยนะครับแต่ได้กุญแจรีโมทครบเหมือนกัน2ชุด เลขไมล์คันนี้ 60,800 นะมากกว่า 700 กิโลนะครับประวัติศูนย์เช่นกันครับวิ่งได้อีก 7,000 กิโลเมตรนะครับอีก 7,000 กิโลเมตรพวงมาลัย multifunction เหมือนกันลายหนังยังอยู่เลย texture แก้มสวยนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเช่นกัน อันนี้ก็สวยเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็สวยนะครับ ให้ดู เม็ดสปอตหรือว่าเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ซอกประตูก็นี้ก็สวยงามนะครับเห็นไหมสวยประตูไม่เคยถอดเลย นะครับสติกเกอร์เห็นไหมไม่มีรอยแกะนะครับผม ภายในเหมือนกันนะครับ ลูกกระบะสวยเห็นไหมนี่ชัดเจนต้องเป็นแบบนี้นะนี่แบบนี้เลยต้องเป็นแบบนี้นะครับ เปิด ท้ายนิดนึง นะ เบาะอันนี้ก็ดูดีนะครับเห็นไหม ขาวจั๊วเลยนะครับ ให้ดูนะเห็นไหมสวยนะ เนี่ยเห็นไหมไล่มาเราก็ไล่มาไล่มาไล่มาเลยไล่มาเลยนะครับ ช่วงล่างสวยเหมือนกันเนี่ยต้องมีเก็บชิ้นงานเห็นไหม เนี่ยมีไฟด้วยเนี่ยเข้าไฟด้วย2ชิ้นเนี่ยต้องเก็บนะครับผม สวยเช่นกันนะถ้อยเสียขาวแถบเถิบสวยนะครับตัว E นะครับ นะครับ มาต่อด้านท้ายกันหน่อย นี่ก็ดูดีนะครับดูดี เห็นไหมตะเข็บเนี่ยเห็นไหมคมแบบนี้เลย2จุด1จุด 4L แล้วก็ข้างล่าง2จุดนะครับอีกฝั่งนึงต้องคมเหมือนกันเห็นไหม คมกริบแบบเนี้ยไล่มาอย่างนี้นะครับ นี่1จุด 4R แล้วก็ข้างล่าง2จุดนี่ เดิมๆท้ายเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาต้องเป็นแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายอันนี้สวยงามนะไม่ต้องเก็บชิ้นงานนะครับ ดูดีนะให้ดูตะเข็บนี่เห็นไหม ลูกกระบะต้องเป็นแบบนี้นะต้องมีเห็นไหมอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้คืออันนี้นะครับ ดูสวยมากนะครับ สวยจริง ให้ดู นะครับ เบาะฝั่งคนนั่งคันนี้ดูดีนะครับ สำเนารถก็รถเดียวกันเนาะปี 2019 นั่ง 2 ตอนท้ายบรรทุกวงเล็บมีหลังคานะครับอาคเนย์แคปิตอลเหมือนกันนะ ภายในเหมือนกัน ซอกประตูเหมือนกันไม่เคยถอดไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ นะครับดึงดู เห็นไหม สวยงามนะ สวย นะครับ ก็เดิม ทั้ง2คันนะครับเลือกคันไหนก็ได้ครับไมล์ 60,000 ใกล้เคียงกันนะ ทั้ง2คันนี้นะครับไมล์ 60,000 กิโลเมตรนะครับ ปี 19 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับผม ถ้าให้แซมเลือก2คันนี้แซมขออนุญาตเลือกเป็นคันนี้นะ4174นะ ไมล์ 60,100 กิโลเมตรแต่ว่าสวยกว่าไม่ต้องเก็บงานเลยสวยมาก นี่นะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็โทรมาก็แล้วกันนะครับที่เบอร์ 086 354 3692 นะครับผม รถ 2 คันนี้จอดอยู่ที่โกดังสาขาบางนานะครับผมติดกับไบเทคบางนานะนี่นะสวยๆเลยนะนี่ติดกับไบเทคบางนาเห็นไหมนี่ มาไม่ถูกก็โทรมานะ 086 354 3692 นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝนทำหัวแล้ว สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ